หลายคนที่เทรดเนาะเทรดหุ้นเทรดอย่างเนาะเาเทรดอย่างทุกคนเนาะเาเทรดบิตคอยเนาะทุกคนเนาะมืัอนี้เนาะนำจะพาทุกคนมาหู่จักกับบิตคอยเนาะทุกคนเนาะหลายคนอาจจะยังไม่ทันคู้ว่าบิตคอยแม่นยังเนาะบิตคอยนี่หน้าตาเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะมืัอนี้เราจะมาทําความหู่จักกับบิตคอยเนาะทุกคนเนาะบิตคอยเนาะบิตคอยเป็นสกุลเงินดิจิตอลเนาะเป็นสกุลอ่าเป็นคริปโตเคอเรนซีสกุลเงิน แห่งโลกอ่าแห่งแบบเป็นสกุลเงินแรกๆเนาะอันดับที่หนึ่งของโลกหรือว่าเป็นสกุลเงินแรกๆเนาะ <c oughs> ที่สร้างขึ้นมานะทุกคนเนาะบิตคอยน์เนี่ยนะแมนไผเป็นผู้สร้างเนาะอ่าบิตคอยนมีท้งเบิเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะ <c oughs> อ่าเราจะไปทำความรู้จักกันเนาะว่าใครเป็นคนผู้สร้างบิตคอยเนาะอ่าบิตคอยมีทง้งหมดเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะ <c oughs> สำหรับอ่าผู้ที่สร้างบิตคอยึ้นมาเนาะในอ่ากัญญบุยหัยหู้นอบัต์ปัจจุบันปัจจุบันนี้เนาะมีตัวตนอยู่จริงเนาะหรือว่าปัจจุบันเนี่ยยูไซเนาะหน้าตาเป็นยังบีเคยมีใหรเห็นเนาะแต่ว่าเนาะบิตคอยเนี่ยถูกสร้างในนามของอ่าผู้ที่ซื้อว่าเนาะซาโตชิเนะนากาโมโตเนาะในนามเนาะฉะนั้นฉะนั้นปัจจุบันนี้กังญบุยหัยมีผู้นอบว่า ผู้สร้างแท้ๆซื่ออย่างนะทุกคนเนาะ <c oughs> หน้าตาเป็นจังใดผู้ชายผู้หญิงกันยมวยหางงูเนาะอ่ะอันนี้เป็นผู้สร้างของบิตคอยนะทุกคนเนาะบิตคอยเนาะถึงสร้างมีทั้งหมดอยู่6ล้านเหรียญน,นะทุกคนเนาะเพราะว่าบิตคอยจะสร้างมีจำกัดเนาะก็คือโบสถ์มัติผลิตออกมาหรือว่าสร้างออกมาได้อีกแล้วนะทุกคนเนาะบิตคอยมีทั่วโลกเบิร์ตเนี่ยมีทั้งหมดอยู่6ล้านเหรียญน,นะทุกคนเนาะ S 1> <S 1> <S ซึ่งว่าบิตคอยเนี่ยมีน้อยกว่าคนที่เป็นมิลเนเนอร์หรือว่าเป็นอ่ามหาเศรษฐีของโลกเนี่ยท่านมหาเศรษฐีของโลกเน,น,นี่ยถือเพื่อละหนึ่งบิตคอยเนี่ยยังบ่พอกันเนาะอ่าฉะนั้นจึงเห็นไอ้บิตคอยเนี่ยค่อนข้างว่ามีมูลค่ามีราคาเนาะบิตคอยนี่ Bitcoin ถือสร้างขึ้นแนี๋ยวไหนนะทุกคนเนาะบิตคอยนี่เนาะถือสร้างขึ้นในส่วนของอ่าบล็อกเชนเนาะทุกคนเนาะถือสร้างของบล็อกเชนเนาะเช่นว่า บล็อกเชนตัวนี้แหละเนาะจะคืออ่าสร้างขึ้นเพื่อตรวจสอบธุรกรรมหรือว่าในการทําธุรกรรมต่างๆเนาะซึ่งมาบิตคอยเนี่ยบลมิไพสามารถที่จะปิดได้เนาะบลมิไพที่สามารถจะแฮกบิตคอยได้เนาะ่วนไลน์นาะที่มีการแฮกกันจะแฮกเป็นเกี่ยวกับว่าเลตกระเป๋าเงินอย่างต่างๆนะแต่ว่าบิตคอยเนี่ยบลมิไพรสามารถจะปิดได้เนาะทุกคนเนาะ <c oughs> อันนี้คือบิตคอยเนาะถึงสร้างขึ้นในเทคโนโลยีของบล็อกเชนเนาะ ซึ่งว่าเนาะวิธีที่จะเฮ็ดให้บิตคอยยึดทํางานก็คือสตาร์ดาวคอมพิวเตอร์นี่ทั่วโลกเนาะถ้าหากมีคอมพิวเตอร์สตาร์ทขึ้นมาปุ๊บบิตคอยก็ยังคงทําง,นงานเนาะ <c oughs> อันนี้คือบิตคอยนะทุกคนเนาะตัวอย่างว่าอ่เอโอนหาบี hard, B, จะสี่บีโอนหาสมมุติว่าถ้ามี3คนกับเอโอนหาบีบีโอนหาสีจะเป็นแบบการที่อ่าด้วยการลันโหนาะของนะอบิตคอย์เนาะอาผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนเนาะอาใครที่ อยากศึกษาข้อมูลพ่มเติมให้ไปศึกษาได้เนาะในทางในเนี่ยในย่างไงนะทุกคนเนาะอ่าอันนี้คือในส่วนของเทคโนโลยี b ล o อกเชนนะทุกคนเนาะมานี่บ bitcoin มีมูลค่าเท่าไหร่เนาะ bitcoin เคยมีมูลค่าสูงสุดเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะนําบอกว่าใครที่จะเอาด้วยค r y ป t o ใครที่จะเทรดคริปโตเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งสําคัญทุกคนเนาะเพราะว่าเขาต้องรู้จัก bitcoin ก่อนเนาะอ่าเอาไปเบิงกันเนาะ bitcoin เนี่ย ปัจจุบันนี้มีมูลค่าท่ไหด่แล้วบิตคอยนี่ยตั้งแต่ผลิตตั้งแต่สร้างขึ้นมาเนี่ยเคยมูลค่าสูงสุดท่อแดงแล้วนะทุกคนเนาะ <c oughs> ราคาของบิตคอยเนาะในส่วงหนึ่งเนาะที่ราคาบิตคอยขึ้นในส่วงปีกๆเนาะถึงหกหมื่นเก้าพันกับพอเต่แตะ 70, เจ็ดหมื่นเนาะอาร์ลัตีสเลียประมาณเจ็ดหมื่นหนึ่งบีทีซีหนึ่งบิตคอยเท่ากับประมาณเจ็ดหมื่นดอลลาร์เนาะหรือ เท่ากับหนึ 1, 000, 1่งตื้อหนึ่งพันหนึ่งตื้อสองร้อยสางห้าล้านกว่ากีบของเงินลาวเขาเนาะ,นะนนะอ่าอันนี้เคยจุดที่มันขึ้นพีคสูงสุดเนาะ <c oughs> และกับราคาปัจจุบันนี้เนาะเซริงวามีการลงอย่างต่อเนื่องของบิตคอยเนาะทุกคนเนาะอ่าเห็นให้บิตคอยเนี่ยลงมาเนาะบิตคอยของปัจจุบันที่อยู่ในส่วนของหนะึ่งบีทีซีเนาะอ่าหน้าวันที่นำอัดคิปอยู่กับประมาณวนะัทนที่สิบสี่เนาะธันวาคมสองพัน สาวสามวันบอกสองพันเจ้าสองเนาะสองพันเจ้าสองเนาะในปัจจุบันนี้เนาะกะมีมูลค่าอยู่สิบเจ็ดพันเนาะลิลลร์เนาะหรือเท่ากับประมาณสองร้อยเกสิบเจ็ดล้านห้าแสนจีบเนาทุกคนเนาะซึ่งมาถือว่าลงหลายเลยแหละเนาะเพราะว่านึ่งเนาะสาเหตุที่ลงเนาะนึ่งเนาะเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจเนาะอาบิตคอยล์ลงกับในส่วนของโควิดเนาะโควิดเข้ามาเนาะโควิดตามด้วยภาวะเงินเฟ้อเนาะ อย่างต่างๆสงครามเนาะสาเหตุที่เฮ็ดบิตคอยลงหลายขนาดนี้ก็คือเกิดจากสงครามก็ส่วนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าแล้วก็เกิดจากหลายปัจจัยเศรษฐกิจถดถอยอย่างต่างๆเนาะเหตุให้กองทุนหลายๆกองทุนในสหรัฐอเมริกาต่างเอิร์นบานยุบไปเนาะเนาะจึงเกิดให้บิตคอยมีการล่วงระนาดเนาะแล้วก็เอ็กเซนหลายๆเอ็กเซนก็บล่มไปเนาะเหแค่บิตคอยนี่ลงเนอะอาะเนื่องจากอ่ Bitcoin าบิตคอยลงไหลลดเพกสามหมื่นลงมาก,กัเกิดจากวิกฤตของ ลูน่าเนาะลูน่าคับอาลูน่าเนาะอาลูน่าเนาะเฮ็ดให้บิตคอยน์ลงอย่างหนักเนาะในวิกฤตตอนนนั้หลังจากการกสิมีในส่วนของคริปโตคอมอย่งต่างๆเนาะนีนี้เนาะสำหรั com hmm. okay. <mel os> บผู้ใดที่อ่าอยากศึกษาเพิ่มเติมก่อนไปศึกษาเหมือนใดนะทุกคนเนาะอ่าห้ามมาเบิร์กเนาะหลังจากเอางูแล้วว่าบิตคอยน์เนี่ยมีมูลค่าแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะบิตคอยน์นี่หน้าตาก็คือเป็นดิจิตอลเนาะเป็น สกุลเงินที่เจ้าผู้สมารถจับายได้เนาะซึ่งว่าโลโก้ตัวนี้นัเป็นในน้มของตัว B ซื่อเนาะเล้วจะออกแบบโลโก้ขึ้นมานะทุกคนนะอ่ะเอาเบิรงนเนาะอ่าบิตคอยเนี่ยสามารถจัดการกับเงินเฟ้อได้บอเนาะอ่ะอันนี้เนาะบิตคอยเนี่ยถือสร้างขึ้นมาเนาะอ่าเพราะว่าถือออกแบบขึ้นมาบิตคอยในบทสามัถแก้ไขอย่างได้ละเนาะโดยการลันโนดของบิตคอยเนาะบิตคอยเนี่ยมีการ อเอิ้นนมากับจัดจัดการกับเงินเฟอ้อได้เนาะก็คือบิตเอาาิ ping, นะ้นว่าบิตคอยห้าปิ้งเนาะบิตคอยห้าปิ้งเนี่ยทุกๆสี่ป <c oughs> นะีเนาะจะ <c oughs> จะห้าวิ่งลงครึ่งหนึ่งของบนะิตคอยเนาะยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างว่าบิตคอยเนี่ยมันสร้างขึ้นมามีกำนดนอยู่แสดล้านเหรียญเนาะทุกๆสี่ปีนะมันจะหารออกมาเรึ่งหนึ่งเนาะทุกๆสี่ปีมันจะหารออกมาครึงงนะคร่งหนึ่งเนะาะ ทุกๆสี่ปีมันจะหารออกมาครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนเนาะฉะนั้นน็่ให้บิตคอยนี่ย <c oughs> ค่อนข้างว่าอ่ามีการอ่นหนอมีราคาที่สูงขึ้นสูงขึ้นในเรืนะ่อยๆเนาะยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างบิตคอยมีหนะ้าสิบเนาะอ่ะตัวอย่างเด้มีห้าสิบบิตคอยในปีสองพันเก้าเนาะอ่านับขึ้นไปแล้วสองพันสิบสองพันสิบเอ็ดสองพันอ่านับขึ้นมาสี่ปนะีเห็นปะพอหอดสองพันสองสองบิตคอยจะหันลงนะลฟวิ 5, 5, 000, นะ่งลงดะอยู่อ่าครึ่งนึ่งแล้วนะทุกคนเนาะ อะ2,000ซอิ2,012ปั๊บเนาะมันจะห้าปีห่านลงมาอีกครึ่งหนึ่งเนาะเพื่ออย่างเพื่ออ่ควบคุมเนาะซัพพลายหรือว่าปริมาณเหรียญที่มันอ่คูดออกมาเนาะหรือว่าแม่ยูเนาะบิตคอยเนี่ยเนาะแล้วก็สำหรับจัดการรับเงินเฟ้อนะทุกคนเนาะตัวอย่างว่า2,012เนี่ยมีซอลห้ายกตัวอย่างได้อเนาะ2,016เนี่ยมันจะหายลงครึ่งหนึ่งอยง่ที่2.5 หลังจากสองพันสิบหกปั๊บมันก็จะห่ารลงครึ่งหนึ่งเนาะเหลือสองพันหอปีสองพันสิบเ้าเนาะทุกๆสี่ปีเลยทุกคนเนาะเนาะมีห่างครึ่งหนึ่งเหลือหกจุดสองห้าเนาะปัจจุบันนี้เนาะปีสองพันสิ้าสี่ที่กำลังจะมาถึงนี่แล้วทุกคนเนาะอีกสองปีบิตคอยจะหาบิงอ่าลงครึ่งหนึ่งเนาะทุกๆการหาบิงเนาะเลเวลเลตของราคาของบิตคอยจะทบขึ้นครึ่งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะหรือว่าคือทุกคนเข้าใจแล้วว่าเงินเนาะ ัยอย่า่嘛แต่ก้อนเนี่ยเงินแสนหนึ่งเนาะซื้อยังได้บักหลายๆอย่างปัจจุบันเนี่ยเงินแสนหนึ่งอาจจะซื้อได้น้อยลงเนาะเพราะว่าหนึ่งเนาะเนื่องจากอ่ามูลค่าของเงินมันลดลงอย่างต่อเนื่องเนาะซันบิตคอยน์เลยถึกสร้างขึ้นมาเนาะเพื่อแก้ไขเนาะเดี๋ยวคอบคุ้มของเงินเฟ้อเนาะซันบิตคอยน์ก็คือออกแบบระบบขึ้นมาเนาะอ่าบิตคอยน์ฮับบิ้งตัวนี้เนาะคือจัดจาอ่าจัดการในโครงสร้างของบล็อกเชนคือออกแบบระบบมาแล้วเนาะบุ้ยแข็งีสามารถแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลมันได้เนาะฉะนั้นเนาะทุกๆ4ปีของบิตคอยจะหักลงหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะในส่วนของสองพันสิบห้ต่างบิตคอยก็ยังถืๆอยู่เนาะช่วงสอ0พันแปดงนี่บิตคอยก็แหงถึอลงเนาะฉะนั้นเนาะเทนบอลบิตคอยจึงแพงขึ้นแพงขึ้นเนื่องจาก1เนาะบิตคอยมีซัพพลายจํานวนจํากัดเนาะ2บิตคอยเนี่ยมีการควบคุมเนาะปริมาณเงินเฟ้อหรือว่าเหรียญเฟ้อเนาะ เอิร์ว่าฮับวิ่งมาทุกๆสี่ปีมันจะฮักอาหารเหรียญลงหนอเฮดให้เหรียญเนี่ยน้อยลงหนอในเมื่อเหรียญเนี้น้อยลงหนอความต้องการของตลาดเนาะหรือว่าคนเนี่ยที่ต้องการจะซื้อเฮดให้เมด็ดคนยหยักอ่าต้องการจะซื้อเนาะแปลว่าเมด็ดราคาเหรียญในตลาดจะสูงสูงขึ้นเนาะอันนี้เอิ้นว่าบิตคอยบบน์ฮับวิ่งเนาะซึ่งว่ามันต่างจากระบบการเงินทั่วไปเนาะอ่าเป็นเงินทั่วไปเนาะฉะนั้นบิตคอยน์เนี่ยเป็นสกุลเงินแหลกๆของโลกเนาะที่สร้างขึ้นมาและทุกคนเนาะ <c oughs> อ่ะอันนี้เนาะสำหรับบิตคอยน์ครับมีคนไหนที่บ่เข้าใจกะสามารถไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ับทุกคนเนาะ <c oughs> อ่ะเนาะหลายคนน่าจะทำมาอ่ะคิดเห็นแบบไหนกับบิตคอยน์ลงอย่างต่อนเนื่องเนาะ <c oughs> อ่ะสำหรับอ่ะนี่เนาะการิมีอ่ะไมเคิลเซเลอร์เนาะกับประกาศว่ากราเข๋าก็จะบุกขายนะเพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยมันเอิ้นว่ามันต่างจากครองทั่วไปเนาะบิตคอยน์เนี่ยเขาเอิ้นว่าเป็นทองคำดิจิตอลเนาะ ฉะนั้นอันนี้ในมุมมองความคิดเห็นของน้ำด้วเนาะอันนี้ในมุมมองความคิดเห็นของน้ำก็คือกันเนาะสำหรับบิตคอยเนี่ย <c oughs> น้ำว่ามันพิเศษกว่าอ่าอีทิเรียมมันพิเศษกว่าอ่าบีเอ็นบีดอทคอยชิบะหรือว่าคอยอื่นๆเลยเนาะบิตคอยเนี่ยมันเป็นอ่าเอื้อมความพัฒนเ์เองที่แบบพิเศษหลายนะทุกคนเนาะฉะนั้นน้ำมีความมั่นใจว่าในอนาคตบิตคอยเนี่ย มันยังคงเพิ่มมูลค่ขาขึ้นไปในเลนนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว der, เด้อบอแนะนําว่าเฮ้ยทุกคนต้องมาซื้อบิตคอยอย่างต่างๆครับแต่สําหรับนํานําว่าบิตคอยเนี่ยในอนาคตอ่านึงบิทีซีเนี่ยอาจจะขึ้นไปหลายมูลค่าถึงลักแสนหลายแสเนเลนาะในอีกอี่ปีข้างหน้าอันนี้นําบนในใจนะเพราะว่าอย่างนะบิตคอยเนี่ย,นะ <c oughs> ยทุกๆสี่ปีนะบว่วคนจะนิยมหรือบ่นิยมกระตามเนะ่บิตคอยมันจะฮาร์ดดิ้ง อาหารเหรียญออกไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเนาะสั้นงกรแสงว่าปัจจุบันเนี่ยคขนม,มีเหรียญอยู่นะอีกสีส่ปีสองวันสักสี่วนน้ำซื้อไว้ตอนตอนเนี่ยหมื่นเจ็ดเนี่ยด้วอิโซลิตอ่านะั่นนะยาบุานะมันหั่นครึ่งเหรียญมันก็ต้องเพิ่มมูลค่าเนาะอ่าที่เหรียญมันลงนะปัจจุบันเนี่ยหนึ่งเนาะภาวะเศรษฐกิจหลายอย่างบ่จะเป็นโควิดเงินเฟ้อเศรษฐกิจกันอ่าเอิ้นมาสงครามอย่างหลายอย่างเนาะเฮ็ดให้เนาะอ่าบิตคอยน์ก็ลงเฮ็ดให้เศรษฐกิจยาบ้าแต่บิตคอยน์เนาะ ทุกอย่างเนาะมันเอิร์นเามันดาวลงไปต่มต่ำเบิดเนาะบัวเรษฐกิจเอียงต่างทุกคนนาะนฉะนั้นเนาะสําหรับนํามนคิดว่าบิตคอยนี่ยคือสินทรัพย์สําหรับตนเองได้เนาะยังเป็นสินทรัพย์ที่หน้าจับป่าหน้าเก็บเนาะนําเก็บนําบริสสนใจอย่างน้เชือว่ามันจะลงแขนกน้กับบริขาทเนาะเพราะวฮาเก็บถือเป็นทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะอย่างบิตคอยเนาะเวลาฮาเก็บไปฮาร์ดแวร์อริษังต่างๆเนาะความเสี่ยงเหมือนก็ต่าเนาะเอินว่า อีกสี่ปีห้าปีเขาต้องไก่เขาจะขายมันได้ก็ไดนะ้ทุกคนเนาะอ่าอันนี้คือคาบอกบิตคอยนะน้ำว่าบนะิตคอยมันเป็นอีอย่างที่แบบอ่าเอื้นว่าตอบโจทย์เนาะยกตัวอย่างว่าเขามีสิบดอลลาร์เนี่ยเขาสามารถซื้อบิตคอยนะได้บอได้เขามีสองดอลลาร์สามดอลลาร์เนี่ยสามารถซื้อบิตคอยได้้นาะทุกคนเนาะอันนี้นำไปเลยมีอ่ามันจะว่าบิตคอยเนี่ยมันเปิดอีอย่างที่แบบพิเศษเนานะทุกคนเนาะอ่าเนาะอันนี้สําหรับในส่วนของบิตคอยนะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะมาหอดนี่คลิปนี้กับสี่ยกันไปประมาณนี้นะทุกคนเนาะสำหรับทุกคนเด้มีความคิดเห็นแบบๆกับบิตคอยเนาะหรือว่าข้อมูลตัวไหนที่นํายังบ,คบทควนอาจาจะบทจวาแจ้งให้ทุกคนไปเสิร์ชหาไปสอบหาในตามอินเทอร์เน็ตในตามยูทู e ต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่นําไดเอามาแนะนําให้ทุกคนรู้จักว่าอ๋อบิตคอยเนี่ยมันเป็นแบบใดเนาะบิตคอยเนี่ยเป็นแบบนั้นแบบนี้บอกทุกคนเนาะ แล้วบิตคอยนี่ยมีการจัดสมจัดกับเงินเฟ้อบอกบิตคอยเนี่ยบริษัทมาริทออกมาได้แล้วบริวิทยสามารถแกะได้อย่างต่างเพราะว่ามันรันบนแฮนกคอมพิวเตอร์ครับอ่าจารย์บิตคอยเนี่ยก็ถือวางระบบมาอาเอิ้นมาคิดเพื่ออาหอนาคตได้แล้วว่าค่าศึกเศรษฐกิจเจอเงินเฟอ้อเงินจากบิตคอยฮับบิ้งลงแบบเงินแบบนี้นะทุกคนเนาะซั้นบิตคอยจึงเป็นอ่าสะกุลเงินแรกเริ่มของโลกแลก้วก็เอิ้นว่าเป็นเหรียญที่ตอบโจทย์หลายเนาะอันนี้ในมุมมองความคิดของตัวเองนะทุกคนเนาะ ึ่วว่าราคามันถ้าหากปัจจุบันนี้สมมตินามีหนึ่งบิตคอยน์นซื้อเวลวปัจจุบันนี้สมมติมันกับขึ้นไปขอเจ็ดหมื่นอย่างน้อยทุกคนกับเบ,บิ่องว่ากำไรเนี่ยมันเท่าไหร่นะทุกคนเนาะทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงหรอนาบอแนะนําหรือว่าสักส่วนให้ไผ่มาลงทุนแต่อย่างใดแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าไครที่อยากจะลงทุนนําแนะนามาให้ศึกษาข้อมูลให้ดีเนาะอย่าเสื่อมใจไผ่ในการลงทุนแต่อย่างใดนะทุกคนเอนาอะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อเ่ามาแนะนําความรู้ อ่ไม่ว่าเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆครับทุกๆคนเนาะที่เชียร์ต่อหลายคนว่าเทปบิตคอยบิตคอยเนี่ยผู้จักซัมบิตคอยเป็นแบบไหนเนาะคลิปนี้นำก็ได้อัดคลิปมาให้ทุกคนได้ผู้จักเนาะ Bitcoin บิตคอยบทสมัครจับใบได้บทสมัครของไดเด้อทุกคนเด้อเนาะอ่าส่วนคลิปรายละเอียดเล็กๆก็สามารถเข้าไปอ่านมือในเว็บไซต์หลายๆอย่างได้ก็ทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเนาะใครที่ยังบ่ทำเลยกดติดตามสองของดีทีน่น้ำหนึ่งกับฝากกดติดตามเด้อผู้ใดว่าโอเคคลิปนี้อาจาับเป็นประโยชน์ญญกับน้องหลายคนนะอย่าลืมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำกันนะครับแบ่งปันความรู้ไปนำกันเด้อทุกคนเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีเนาะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่เบิ่งแต่ต้นจบจบเนาะขออ่าทุกคนอยากให้นำฮ็ดคลิปความรู้ในรายการคอมเมนต์กันเข้ามาทงางกล้องคลิปมาทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนสำนีเนาะทุกคนเนาะ